ค่ะ วันนี้ก็มาฝึกผันนะคะ ใส่วรรณยุกต์เข้าไป ในสระที่เราเพิ่งฝึกอ่านมาของบทที่ 12 นะคะ ทั้งอักษรกลาง อักษรสูง และอักษรต่ำนะคะ ย้ำอีกเที่ยวหนึ่งนะคะ อักษรกลางนี่จะผันได้วรรณยุกต์ทั้ง 4 รูปเลย ส่วนอักษรสูงกับอักษรต่ำใส่ได้แค่วรรณยุกต์เอกกับโท เอกกับโทนะคะ และพิเศษก็คืออักษรต่ำเสียงจะเพี้ยนไประดับหนึ่ง ใส่เอกเป็นโท ถ้าใส่โทเสียงจะเป็นตรีนะคะ อันนี้เอกเสียงจะเท่าอันนี้โทค่ะ ฝึกเลยค่ะ กอ อัว กัว กัวเอก กัว กัวโท กั้ว กัวตรี กั๊ว กัวไม้จัตวา กั๋ว กัว กั่ว กั้ว กั๊ว กั๋ว ขอ อัว ขัว ขัวเอก ขั่ว ขัวโท คั่ว ขัว ข่ว คั่ว คอ อัว คัว คัวเอก คั่ว คัวโท คั้ว คัว คั่ว คั้ว กอ เอีย เกีย เกียเอก เกีย เกียโท เกี้ย เกียตรี เกี๊ยะ เกียจัตวา เกี๋ย เกีย เกี่ย เกี้ย เกี๊ยะ เกี๋ย ขอ เอีย เขีย เขียเอก เขี่ย เขียโท เคี่ย เขีย เขี่ย เคี่ย คอ เอีย เคีย เคียเอก เคี้ย เคียโท เคี้ย เคีย เคี้ย เคี้ย กอ เอือ เกือ เกือเอก เกื่อ เกือโท เกื้อ เกือตรี เกือ เกือจัตวา เกื๋อ เกือ เกื่อ เกื้อ เกือ เกื๋อ ขอ เอือ เขือ เขือเอก เขื่อ เขือโท เขื้อ เขือ เขื่อ เขื้อ คอ เอือ เครือ เครือเอก เคื้อ เครือโท เคื้อ เคือ เคื้อ เคื้อ กอ เออ เกอ เกอเอก เก่อ เกอโท เก้อ เกอตรี เก๊อ เกอจัตวา เก๋อ เกอ เก่อ เก้อ เก๊อ เก๋อ ขอ เออ เขอ เขอเอก เข่อ เขอโท เค่อ เขอ เข่อ เค่อ คอ เออ เคอ เคอเอก เคอ คอ เออ เคอ เคอเอก เค่อ เคอโท เค้อ เคอ เค่อ เค้อ ค่ะ ลองเทียบเสียงดูนะคะ กัว กั่ว กั้ว กั๊ว กั๋ว ขัว ข่ว คั่ว คัว คั่ว คั้ว เกีย เกี่ย เกี้ย เกี๊ยะ เกี๋ย เขีย เขี่ย เคี่ย เคีย เคี้ย เคี้ย เกือ เกื่อ เกื้อ เกื้อ เกือ เขือ เขื่อ เขือ เขื่อ เขื้อ เครือ เคื้อ เขือ เกอ เก่อ เก้อ เก๊อ เก๋อ เขอ เข่อ เค่อ เคอ เค่อ เขอ พอจะแยกออกไหมคะ ฝึกบ่อยๆ นะคะ อย่าลืมอ่านหลายๆ ครั้ง แล้วจะได้เก่งๆ ค่ะ